เอาขนมใส่ลงไป พับลง พับซ้าย พับขวา แล้วก็รีดค่ะ รีด ก็จะได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมเทียนไส้หวาน เดี๋ยวเราเริ่มจากการทำไส้กันก่อนนะคะ ไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะ มะพร้าวทึนทึกขูดเส้น 300 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม น้ำเปล่า 50 กรัม ถั่วลิสงคั่วบด 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะ จุดไฟใช้ไฟค่อนอ่อน ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ต่อด้วยน้ำเปล่า เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลาย พอน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วให้เราใส่เกลือป่น แล้วก็เคี่ยวต่อไป พอเราเคี่ยวจนน้ำตาลเหนียวนะคะนี่ค่ะ สังเกตดูที่ไม้พายนะคะ น้ำตาลเหนียวเป็นเคลือบติดไม้พายได้ลักษณะนี้แล้ว ให้เราใส่มะพร้าวขูดเส้นลงไป คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปให้มะพร้าวสุก แล้วก็ให้น้ำที่เจิ่งนองอยู่เนี่ยแห้งลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ พอเขาแห้งได้ประมาณนี้แล้ว เราก็ใส่ถั่วลิสงคั่วบดลงไปเลย แล้วคนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอไส้ของเราเย็นตัวลงเนี่ยเขาจะมีความเหนียวขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ พร้อมที่จะปั้นได้เนี่ยค่ะ ให้เรานำมาปั้นเป็นลูกๆ ก่อนทำอาหารอย่าลืมล้างมือให้สะอาดกันนะคะ นี่ค่ะ ปั้นง่ายมากนำไปชั่งน้ำหนักนะคะ 1 ลูกให้ได้อยู่ที่ 20 กรัม ปั้นเสร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่ 24 ลูกค่ะ ทีนี้วิก็จะมาเริ่มทำในส่วนของแป้งขนมเทียนนะคะ ให้เราเตรียมกะละมังผสมมาได้เลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 300 กรัม สำหรับแป้งข้าวเหนียววันนี้วิเลือกใช้ของตาช้างทะเลค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบทำขนมทั่วไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะสั่งออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยววิจะวางลิงก์ไว้ให้ค่ะ ต่อด้วยหัวกะทิ 200 กรัม และสุดท้ายน้ำใบเตยคั้นสด 50 กรัม ใช้มือลงไปนวดได้เลยนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ ตอนนี้วิก็นวดแป้งมาจนได้ที่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราดูเนื้อแป้งกันหน่อย แป้งก็จะนุ่มๆนะคะ นี่นุ่มเลย สามารถปั้นเป็นลูกได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะนำมาปั้นเป็นลูกๆนะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ ชั่งน้ำหนักให้ได้1ลูกเนี่ย 25 กรัม ปั้นเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด 23 ลูก ซึ่งแทบจะพอดีกับไส้ที่เราปั้นไว้เลยค่ะ ไส้เนี่ยได้ 24 ลูก เพราะฉะนั้นสูตรนี้เนี่ยถือว่าพอดีกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาห่อกันแล้วนะคะ ใบตองที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็คือใบใหญ่ แล้วก็ใบเล็กสำหรับใบเล็กเนี่ยตัดสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยค่ะ ส่วนใบใหญ่เนี่ยเราจะตัดปลายด้านอ่อนให้เป็นแหลมๆนะคะ เคาะให้เสมอกันก่อนค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดขึ้นไปแบบนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะ ใบตองก่อนจะเอามาห่อเนี่ยให้เราเช็ดให้สะอาด แล้วก็นำไปตากแดดเป็นเวลา1 ชั่วโมงนะคะ เวลาเราห่อเนี่ยใบตองเขาจะได้ไม่แตก เดี๋ยวเราเริ่มห่อเลยนะคะ หยิบแป้งขึ้นมา แล้วก็แผ่ออก หยิบไส้ใส่ค่ะ แล้วก็หุ้ม พอเราหุ้มมิดแล้วก็คลึง นำมาใส่ไว้ในน้ำมันพืช นะคะ คลุกให้ทั่ว แล้วก็หยิบใบตองใบใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะ จะห่อแล้วนะคะ ประกบด้วยใบเล็ก แล้วก็ทำเป็นกลวย เนี่ยค่ะ แบบนี้ ใส่ขนมลงไปเลย พับลงมา พับด้านซ้าย พับด้านขวา นะคะ แล้วก็รีด รีดเสร็จพับลงมาค่ะ ส่วนเกินนี้เราจะใช้กรรไกรตัดออกนะคะ แล้วก็เหน็บตรงนี้เข้าไป เนี่ยค่ะ ก็จะได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เอาวางไว้ในซึ้งค่ะ ดูอีกทีนะคะ ทำกลวย เอาขนมใส่ลงไป พับลง พับซ้าย พับขวา แล้วก็รีดค่ะ รีด พอรีดเสร็จพับลงมานะคะ แล้วก็ตัดส่วนเกินทิ้งไป เหน็บเลยค่ะ นี่นะคะ เอาอันนี้เหน็บลงมา ที่ก้นเขานะคะ เห็นไหม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ พอเราห่อได้เต็มซึ้งแบบนี้แล้วเนี่ย ก็นำขึ้นนึ่งได้เลยนะคะ วีได้ตั้งน้ำไว้แล้วค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เราใช้ไฟกลางนะคะในการนึ่ง ผ่านไป 40 นาทีขนมเทียนของเราก็สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลย มาดูกันค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาออกจากความร้อนได้เลยค่ะ เริ่มเย็นตัวลงหน่อยแล้วนะคะ เรามาชิมกันค่ะ ไม่ติดมือเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ แป้งนุ่มมากๆ ในส่วนของไส้ก็หวานมันกำลังดีนะคะ ตอนเคี้ยวไปเจอถั่วเนี่ยก็ยิ่งอร่อยค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ